สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับผมสำหรับวันนี้ทางร้านเรามีโอกาสได้มาจัดส่งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งบ้านซับเปิบนะผม สำหรับเซตที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือเป็นชุดประกอบส่งนะผมทางร้านเราประกอบมาให้ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทางลูกค้าสามารถซื้อมาแล้วก็จอนต่อตามสีนะผมที่ กล่อง control ได้เลยนะผมสำหรับอุปกรณ์ที่ทางลูกค้าจะได้รับมีฝาบ่อมีเชือก แล้วก็ตัวปั๊มนะผมขนาดปั๊มก็จะเป็น 1,500 วัตต์ 2 แรงเป็นระบบ DC brushless นะผมตัวนี้เป็น ขนาดท่อออก 2 นิ้ว แล้วก็มีสายดำแดงที่มาจากแผงแล้วก็สายไฟนะผมแท่นกาว แล้วก็กล่อง control แล้วก็แผงนะผมสำหรับแผง ตัวนี้ก็จะเป็น mono half cell นะผม4แผง นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูชุด control กันเลย ส่วนนี้คือชุด control นะผมนี่ครับเป็นปั๊มแบรนด์เฮนดูโร ชุดนี้สามารถต่อได้ถึง8แผงเลยนะผมแต่ว่าต้องขนาน2 string แต่ถ้าเราต่อ4แผงนะผมปั๊มก็ทำงานนะผมสำหรับท่านใดที่ มีงบประมาณนะผมที่จำกัดก็ สามารถนำไปใช้4แผงได้นะผมอนาคตเราก็ค่อยเพิ่มทีหลังนี่ครับมีอุปกรณ์ครบเซต ประกอบลงตู้เหล็กให้นะครับผมมีเบรกเกอร์มี surge กันฟ้าผ่าราง terminal นะครับผมให้เรียบร้อย ไปถึงทางลูกค้าก็ ต่อตามสีนะผมนี่ครับที่ตูดเบรกเกอร์ สีด้านบนก็เป็นดำกับแดงนะผม ต่อตรงสีนะผมส่วนแผงนะครับก็ต่อบวกเข้าลบเป็นแบบอนุกรม ส่วนสายปั๊มก็ต่อตามสีนะครับที่ terminal ตัวนี้นะผมต่อตาม สีเลยนะผมมีดำขาวน้ำตาลแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้น ส่วนตัวนี้ก็เป็น surge นะผมกันฟ้าผ่า ส่วนแท่นกาวก็มาต่อตรงตูด surge แค่นั้นนะผมนี่ครับ ก็โอเคนะผมท่านใดที่สนใจนะผมชุดนี้นะผมราคา พร้อมส่งถึงที่นะผมราคา 38,000 บาทก็จะเป็นรถจากที่ร้านไปส่งให้นะผมแล้วก็เก็บเงินปลายทาง หากท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับทางร้านเรานะผมก็สามารถแวะ เข้าไปซื้อที่ร้านได้นะผมราคาจะถูกกว่านี้แล้วก็สินค้ามีการรับประกันนะผม2ปี ส่วนตัวแผง10ปีนะผมนะครับมีปัญหาเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะผม หากท่านใดที่อยู่ไกลๆนะผมต้องการให้รถที่ร้าน เดินทางไปส่งให้นะผมก็ได้นะผมทางเราก็รับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทางลูกค้ากันเลย สวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพี่อยู่ บ้านซับเปิบ
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทางร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับผม
ก็ดูจากใน YouTube อะครับ
ครับ
น่าเชื่อถือดีก็เลยสั่งครับ
ครับผม
ครับ
ก็โอเคเนาะน่าจะทำได้เนาะจากที่ดูหลายๆคลิป
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ก็ครบแล้วพี่เนาะ
ครับ
ครบเซตนะครับ นี่ครับสำหรับแผง mono ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ หนาวๆแบบนี้นะผมทำงานถือว่าดีทีเดียวนะผมถ้าเกิด แดดดีๆก็จะดีใหญ่เลยนะผมสำหรับแผง mono ท่านใดที่สนใจแผง poly นะผมก็บอกได้เราก็มีทั้ง2แบบนะครับแต่สำหรับปั๊มน้ำผมแนะนำเป็น mono นะผม จะทำงานดีในช่วงแดดอ่อนๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็จะทำงานดี ก็โอเคนะครับท่านใดที่สนใจติดต่อเบอร์โทร 0802794699 ร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม